โซเชียลสมน้ำหน้า นักมวยกุนขแมร์ ธิอาโก้ชีวิตดีขึ้นไหมไม่รู้แต่ไปเขมรไม่ทันไร ก็เปิดรับบริจาคเงินแล้ว หลังค่ายมวยที่ไทย ถูกลบหาย ธิอาโก้เตซิรานักชกบราซิล ขวัญใจคนกัมพูชาเปิดรับบริจาคเงิน พร้อมยังออกอาการงองแงหลังค่ายมวยที่เปิดในไทย ถูกลบออกจากโซเชียล กำปั้นแดนแซมบ้าถูกสภามวยโลกถอดออกจากตำแหน่งแชมป์พร้อมกับแบนทุกการแข่งขัน เหตุจากสร้างความเสื่อมเสียให้วงการโดยยกย่องกุนขแมร์ว่าเป็นต้นแบบของมวยไทย หลังจากนั้นเจ้าตัวที่ได้รับการสนับสนุนจากคนกัมพูชา ได้เดินทางไปพักที่นั่น แถมยังได้รับเงินอัดฉีดจากคนใหญ่คนโตที่เขมรหลายคน พร้อมยังได้สัญชาติกัมพูชาไปแล้วด้วย อย่างไรก็ตาม เจ้าตัวโพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัว ขอเปิดรับบริจาคพร้อมลงเลขที่บัญชีธนาคาร อีกทั้งยังร่ายยาวบรรยายความรู้สึกที่ค่ายมวยหายไปจากโซเชียล รวมถึงใน Google Map ก็ไม่มี โดยเขาได้โพสต์ว่า ผมอยากยกภูเขาออกจากอก ก่อนที่ใครจะถามผม ผมยืนยันว่าจะทำทุกอย่างจนกว่าจะได้รับความยุติธรรม ผมมีศรัทธา ตอนผมอายุ ยี่สิบ ปี ผมมาใช้ชีวิตที่ประเทศไทย มอบกายและหัวใจให้ เพื่อวันหนึ่งจะได้ช่วยเหลือครอบครัว และหลังจากนั้นเกือบ สิบ ปี ผมก็ได้ตระหนักถึงความฝันที่จะมีค่ายมวยในประเทศไทย เพื่อช่วยเหลือครอบครัว สิ่งต่างๆเป็นไปได้ด้วยดี ผมได้เงินจากการเปิดยิม จนผมตกหลุมรักวัฒนธรรม และผู้คนของกัมพูชา ผมต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งแชมป์โลกที่เป็นตัวแทนของกัมพูชา หลังจากนั้นผมได้แชมป์โลก แชมป์ระดับสูง มันทำให้ผมมีความสุขที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับชาวกัมพูชา แต่สหพันธ์ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ของไทย ถอดผมออกจากตำแหน่งแชมป์ และห้ามผมแข่งขันรายการที่จะเกิดขึ้น ค่ายมวยผมหายไปจากโซเชียล ถูกลบออกจากอินเทอร์เน็ต มันเป็นการลงทุนที่สูญเปล่าไปครึ่งล้านดอลลาร์ นั่นคือการเสียสละของผมแต่ผมจะไม่หยุดจนกว่าจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแม่และครอบครัวในบราซิล เพื่อให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น ผมออกจากบราซิลตอนอายุ ยี่สิบ ปี วันนี้ผมอายุ สามสิบสี่ ปี และสักวันความฝันของผมจะเป็นจริง ขออภัยสำหรับสิ่งที่จำเป็น เพียงแค่พูดจาโผงผางไป ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก comment ต์แรกบอกว่า เรียนรู้วิธีหาเงินได้รวดเร็วดีนะ comment ต์ต่อมาบอกว่า สมน้ำหน้า ทำตัวเองแท้ๆ comment ต์ต่อมาบอกว่า ใครๆ เขาก็อยากไปอยู่เมืองไทยที่เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง สถานที่ท่องเที่ยว เดินทางสะดวก สบาย อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ ผู้คนอัธยาศัยดี เป็นมิตร ยิ้มแย้มแจ่มใส ใจดี เสียใจด้วยนะ คงกลับมาอีกไม่ได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเน้นบริจาคจริงๆนะประเทศนี้เป็นกันหมดเลยงานถนัดละสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทางการเขาได้มอบบัตรขอทานให้แล้วนะสินะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าค่ายมวยเขาโดนลบออกจากอินเทอร์เน็ตกับ Google ค่ายจริงๆมีไหมครับเพราะถ้ายังมีค่ายจริงก็ไม่น่าจะมีปัญหาเว้นแต่ที่ผ่านมาไม่ใช่ค่ายจริงๆแต่เป็นแค่เช่าบ้านหรือเช่าที่ดินเปล่าๆตั้งเป็นค่ายหลอกเงินคนอื่นมาตลอด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อนาถายิมละสิไม่ว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนเนรคุณ ขอให้ไปสู่สุคติอดอยากอยู่ที่เขมรนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนเนรคุณต่อเมืองไทยสมควรถูกห้ามเข้าไทยตลอดชีวิตไปเริ่มขอทานในเขมรต่อไปเลยจบๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเรียนรู้ได้เร็วดีนะคะงานถนัดเลยละสิจะหางานอะไรที่รายได้ดีเท่าแบมือขอชาวบ้านไม่มีแล้วล่ะค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คุณเปิดก่อนนะครับเนรคุณพอโดนสวนกลับทำมาโอดครวญจริงๆคุณต้องรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรตามมาแต่คิดว่ามันรุนแรงกว่าที่คิดไว้ตอนแรก ใช่ไหมล่ะก็ต้องยอมรับแล้วเลือกทางเดินนี้เองให้ประธานมวยเขมรคนนั้นช่วยสิได้ข่าวว่ารวยไม่ใช่หรอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยู่เมืองไทยดีๆมีทุกอย่างเพียบพร้อมไม่ชอบเป็นไงล่ะเหลือแค่กะลาใบเดียวคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขนาดซีเกมรัฐบาลขอบริจาคให้ประเทศตั้งเป้าสามสิบล้านได้มา สองแสน กว่าและคุณพี่คิดว่าตัวเองจะได้กี่บาทจากการขอบริจาคเงินจากชาวเขมรเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านิสัยเขมรชัดๆเลยเรื่องขอขอเนี่ยเหมาะที่จะอาศัยอยู่ที่นั่นแล้วล่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไปแป๊บเดียวเจอวัฒนธรรมขอทานกลืนกินแล้วเหรอเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการทรยศหักหลังกันแบบนี้คนเอเชียเขาถือนะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสมควรโดนแล้วสิ่งที่เจอการกระทำของตัวเอง งานนี้โดนเข้าแล้วรองประธานมวยเขมรหน้าแตกยับหุบปากทันทีโดนฮุนเซนปรามวงการกุนขแมร์หยุดวิจารณ์มวยเขมรพ่ายนักมวยไทยหวั่นกระทบซีเกม ล่าสุดหลังจากเกิดข้อถกเถียงกันถึงกรณีที่เซียนเลวีนักชกกุนขแมร์พ่ายน็อกให้แซมมี่บัญชาเมฆนักชกไทยในการแข่งขันกุนขแมร์ที่จังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชา ในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะสเรจันทร รองประธานสหพันธ์มวยกัมพูชา ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กของตัวเองว่า กุนขแมร์โดนโกงและตั้งข้อสังเกตว่าไฟดังกล่าวมีการชกห้ายกแต่คู่ก่อนหน้าชกกันสามยกและตั้งคำถามว่า ผู้ตัดสินไปขวางในจังหวะที่เลวี่ จะเผด็จศึกนักชกไทยทั้งๆที่การจัดการแข่งขันเกิดขึ้นที่เขมรและผู้ตัดสินก็เป็นชาวเขมรนั่นเอง ล่าสุดสมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ออกมาปรามวงการมวย โดยการปล่อยคลิปเสียงผ่านลงเฟซบุ๊กอย่างเป็นทางการโดยเนื้อหาระบุว่าไม่ต้องการให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งกันและกันและมองว่าไม่ต้องการให้มีปัญหาด้านการโกงการแข่งขันเนื่องจากจะกระทบต่อการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ อยากจะพูดถึงการแข่งขันที่เกิดขึ้นที่เสียมเรียบนั้นแน่นอนว่าเรากำลังมีการแข่งขันซีเกมส์ดังนั้นไม่ควรมีการจัดการแข่งอย่างอื่นอีกขึ้นภายในประเทศควรจัดหลังจากที่ซีเกมส์จบแล้วและถ้าการจัดการแข่งแล้วมีข่าวเรื่องการโกงเกิดขึ้นอาจส่งผลต่อภาพลักษณ์ของซีเกมส์ สิ่งที่สเรจันทรจัดแข่งขันมวยนั้นไม่ใช่เรื่องผิดแต่ต้องตรึกตรองให้ดีว่า วันเวลานั้นเหมาะสมหรือไม่รวมถึงกำหนดยกของการชกของแต่ละคู่ว่าคู่ไหนควรจัดเพียงสามยกหรือคู่ไหนจัดชกห้ายกที่สำคัญนั่นก็คือเราไม่ควรอย่างยิ่งที่จะชี้ชัดว่าคู่ไหนใครสมควรชนะเพราะเรื่องเหล่านี้ไม่สามารถกะเกณฑ์ได้เนื่องจากการตัดสินต้องเน้นไปที่เรื่องคุณธรรมความถูกต้องหากมีความผิดพลาดแม้เพียงน้อยนิดจะส่งผลกระทบต่อไปถึงการจัดในครั้งถัดไป ถ้าเรื่องเหล่านี้รู้ไปทั่วทั้งประเทศกัมพูชาผลตอบรับจะหนักหนากว่าเพียงแค่ผลแข่งขันในเวทีนั้น โดยสเรจันทรได้ตอบคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวว่าน้อมรับฟังแนวทางดังกล่าวของฮุนเซนทันที สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า นี่ถ้าไม่ติดซีเกมก็คงจะหนักกว่านี้แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปัญหาก็มาจากพวกคุณนั่นแหละวางแผนสกปรกจนสองชาติวุ่นวายไปหมด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสร้างประเด็นให้ทะเลาะกันแล้วเล่นบทพระเอกมาปรามตลอดมุกเดิมๆเขารู้ทัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต่อยที่บ้านตัวเองกรรมการก็คนของตัวเองพอมวยแพ้ก็มาแหกปากบอกว่าโดนโกง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พระเอกอีกแล้วตีบทแตกจริงๆนะเนี่ยเชื่อใจไม่ได้เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รับบทพระเอกตลอดเลยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โดนไทยก้านคอไปซีเกมจะล่มเพราะมีแต่คนดูมวยไทยระดับโลกนะสิคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นตัวเริ่มจุดประกายก่อนเลยผู้นำ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศจะตกต่ำเพราะเคลมอะไรต่างๆมั่วไปหมดมันทำให้คนไม่อยากเข้าไปในกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขมรประเทศที่ด้อยพัฒนาในทุกเรื่องย่อมต้องหาแสงสว่างจากการขโมยจากผู้อื่นเสมอคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วหน้าไหนมันจุดประเด็นนี้ขึ้นมาล่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โวยเองขอจบเองแผนเดิมๆ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ